สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธี Download คลิปใน YouTube กันนะครับ เราจะมา โดยใช้ โหลดคลิปใน YouTube โดยใช้แอปนะฮะ Tubemate นะครับ และแปลงไฟล์ด้วยแอปพลิเคชันนี้ฮะ เนี่ย เอ็ม พี สาม Video Converter นะครับ Converter <laughs> โอเคครับ ปกตินะครับเราเข้า YouTube ใช่ไหม เราก็ สามารถดูได้อย่างเดียวครับ ไม่สามารถ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดมาใช้ได้นะมามาดูได้นะฮะ เราต้องเสียค่าเน็ตนะฮะ เพิ่มไปอีกนะครับ เรามีอีกวิธีหนึ่งคือดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน อ่ะ เราจะมาสอนวิธีโหลดแอปมาก่อน ขั้นแรกครับ เข้า Google ไปเลยครับ พิมพ์เลยครับ Tubemate ครับ Tubemate ครับ นี่ครับ Tubemate ปั๊บ ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นอันแรก Tubemate YouTube Download นะครับ สองจุดสองจุดแปด นะฮะสำหรับ Android นะฮะ อ่า สำหรับใครที่ใช้ iOS นะฮะ ใครที่ใช้ iOS นะฮะมาเดี๋ยวมันมี ลอง search หาไปเรื่อยครับ มันอาจมันอาจจะมีของ ของ อ่า iOS ด้วยนะครับ อ่ะ เข้าไปดูกัน อ่า เข้ามาแล้วนะครับ เป็นเว็บไซต์ของ Up to Down นะฮะ Up to Down นะฮะ นี่มันจะมีรูปภาพของการ ใช้งานนะฮะ นี่ครับ กดที่ปุ่มดาวน์โหลดนะฮะ กดที่ปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ ปั๊บ แล้วมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดครับ ถ้าไม่ขึ้นเราให้กดคลิกตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะฮะ รอสักครู่ อ่า มันจะขึ้นไฟล์ดาวน์โหลดนะ แต่ผมโหลดแล้วครับ ผมไม่เอา กลับเลย เราก็เข้าไป ติดตั้งครับ เข้าติดตั้ง ก็ไปติดตั้งเหมือน อ่า อะไรหลายอย่างครับ เนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ย ติดตั้ง โอเค พอเราติดตั้งแล้ว มันจะได้เป็น แอปพลิเคชัน Tubemate ตรงนี้นะครับ Tubemate นะครับ เราก็เริ่มเลยครับ มันก็จะเด้งหน้า YouTube ก่อนครับ เด้งหน้า YouTube แอปพลิเคชันนี้นะครับ เราสามารถ โหลดได้ทุก วิดีโอจากทั้ง YouTube ครับ Dailymotion นะ Youku นะฮะ Vimeo นะครับ Facebook นะครับ มีตาคาเฟ่นะฮะอยู่ Google ก็ Download ได้นะฮะ คลิปวิดีโอนะครับ โอเค นั้นเราก็มาโหลดคลิปใน YouTube อ่ะ ทีนี้ ผมจะมา Download คลิปใน YouTube กัน อ่ะผมเอาเพลงแพ้ทางแล้วกัน เพลงแพ้ทางเรามาดูกันดังๆนะฮะ อ่ะพอขึ้นมาหน้าหน้าเพลงครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปกดเล่นนะไม่ต้องไปกดเล่นต้องกดเพลย์มันมันเพลย์แล้วก็ช่างเรากด stop ไปก่อนอ่ะ เพลย์แล้วก็ช่าง คุณจะเห็นลูกศรข้างบนฮะลูกศรข้างบนสีเขียวๆเนี่ยสีเขียว เราก็กดเลยครับป้าบ ไม่ขึ้นหน้าการแยกข้อมูลครับรอมันโหลดสักนิดนึง โอเค ทีนี้เรามาเลือกรูปแบบภาพ ผมจะขอเลือก เอ็ม พี โฟร์ แล้วกัน เอ็ม พี โฟร์ เป็นสามร้อยยี่สิบนี่ฮะสามร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะ โอเคถ้างั้นก็กด Download เลยครับ Download ภาพ มันก็จะขึ้นภาพ นะฮะ ปิดครับแล้วมันจะเด้งขึ้นข้างบนครับ เนี่ย Download เรารอสักแป๊บหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวไปดูข้างๆกันเลยครับนี่ครับ เร็วมากครับแอปพลิเคชันนี้เร็วจริงๆครับ เนี่ยเราก็สามารถโหลดซ้ำได้อีกครับ หาเพลงโหลดซ้ำอ่า ซ้ำได้อีก อ่า อันนี้รูปมีเรามีสิทธิ์ไหมครับนะ เราโหลดซ้ำได้อีกครับ เราเข้ามาพอ พอถึงหน้านี้ อ่าพอถึงหน้านี้นะครับเราก็กด Download เลย ครับรอแยกข้อมูลกันแป๊บ ฮะ อ่าพอขึ้นแล้วเรามันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ Download มันจะขึ้นข้างบนอ่าทีนี้มันเป็นสองอันละ อ่าสองอันครับ อ่าแพ้ทางเสร็จแล้วครับแพ้ทาง โหลดเสร็จแล้วครับ มาทางนี้ โหลดเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับแพ้ทาง อ่า เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ ภาพแบบ เอ็ม พี โฟร์ ครับ ชัดใช้ได้เลยครับ ชัดใช้ได้เลยครับชัดใช้ได้เลย ถ้าลงมาเป็นพวกเป็นคลิปวิดีโอมันจะ มันจะไม่ ไม่ทำการแปลงไฟล์นะฮะ ไม่ทำการแปลงไฟล์มากนะครับ แต่ถ้าเอาจากคลิปมาเป็นเสียงครับ คลิปเป็นเสียง อ่า อย่างเพลงบกบกนะ ทีนี้บอกครับบกบก บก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 เนี่ย เนี่ยฮะ เราจะเอามาลงเป็นเสียงครับ จะไม่มีภาพ อ่า แล้วเสร็จเป็นเสียงครับ เอาเสียงอะไรดี เอ็ม พี สาม ฮะ ปกติผมจะใช้ อ่า เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ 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 ซี นะฮะ สองร้อยยี่สิบแปด เค นะครับ อ่า วันนี้เราจะมาสาธิตแบบ เอ็ม พี สาม นะ เอ็ม พี สาม นะฮะ เป็น เอ็ม พี สาม แล้วกัน ทีนี้มันจะไม่ ไม่มีภาพนะ ไม่มีภาพ ไม่มีภาพ ถ้าเป็น อ่า เป็นเปลี่ยนแปลงเป็น อ่า เป็นในพวก เอ็ม พี สาม หรือเป็นเสียงอย่างเดียวนะครับ มันจะให้มาตั้งชื่อครับ แก้ไขข้อมูล มีศิลปิน มีอัลบั้มฮะ อ่า โอเค นะ แล้วก็เสนอครับ เสนอไปเลยขึ้นข้างบนครับ นี่ รอสักนิดหนึ่ง อ่า เราไปดูคลิปรูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับหน่อย นะฮะ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ เมื่อกี้เพิ่งเสร็จครับ นี่ครับ อ่า อะไรฮะ อ๋อ บวกบวกแปลงไฟล์ครับ ดูเลย ถ้า เราโหลดเป็นเสียงเฉยๆครับ มันจะขึ้นหน้าแปลงฮะ มันจะเด้งขึ้นอย่างนี้เลยครับ มันจะเด้งเลย หน้าแปลงฮะ เนี่ย มันจะมี มันจะมี อันเนี้ย เนี่ย แอปแปลงครับ เป็นตาแอปแปลง แอปแปลงไฟล์ครับ แปลงไฟล์ มันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ แล้วมันก็จะแปลง แปลง แปลงไฟล์เพลงให้เรานะฮะ นะ จาก จากนี้ครับ คลิปไทยเยอะครับ เปลี่ยนเป็น เนี่ย เอ็ม พี สาม ครับ เอ็ม พี สาม อะไร เอ็ม พี สาม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตอน มันกำลังทำการแปลงนะฮะ จากวิดีโอครับ เป็นเสียง เสียงอย่างเดียวครับ เสียงเพียวๆเลยครับ อ่า ผมลืมบอกครับ มันตัดโฆษณาด้วยนะครับ ถ้า เอ่อ เป็นเสียงครับ ปกติในคลิปมันจะมีโฆษณาครับ บางคลิปมันขึ้นโฆษณาก่อน หรือเป็นไตเติ้ลครับ ตัดครับ <laughs> ตัดให้เฉยเลยครับ ตอนแรกผมก็งงอ่ะผมงงผมก็ไม่เข้าใจ นะฮะมันตัดเสียงให้ครับตัดเสียงให้ โคตรเจ๋งอ่ะ ผมผมชอบครับผมชอบ ชอบมากครับชอบมาก ชอบมาก ดูคลิปเพลงพังครับ ดูคลิปเพลงพังครับดูคลิปเพลงพัง
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย
อันนี้ไม่ใช่ภาพ เอช ดี นะภาพ เอช ดี กลัวมันนานนะผมกลัวมันนานแล้วผมไม่ได้ลงแบบเป็นภาพ เอช ดี ถ้าถ้าเป็นภาพ เอช ดี มามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผม เอาคลิปหน้าหรือคลิปนี้ดี เอาคลิปนี้ก็ได้เนาะ อ่าเดี๋ยว โอเคถ้าคลิปนี้นะฮะเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะเอาเพลงอะไรดี เพลงอะไรดีเอ่ย ผมเอาเป็น คลิปเพลง เพลงมาหน้าเซเว่นแล้วกัน เอา เอาแบบ จะเอา แบบ เอช ดี เลยนะฮะ เอช ดี นะฮะ เอช ดี เอช ดี นะครับ นี่ฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี นะ เอ็ม พี โฟร์ อุปกรณ์ระดับ High End เท่านั้นครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ฮะ สูงสุดครับสูงสุดเราก็ดาวน์โหลดเลยฮะ ปิดครับ เนี่ยฮะ มันคำตอบมันใช้เวลานานนานนานอยู่ฮะนาน นานมากนานในย่านหนึ่งครับนู่นครับ หนูครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ครับนานมากครับ ไม่ต้องถามครับว่า มันจะนานแค่ไหนครับ นานโขแล้วภาพไฮเอ็นครับ ไม่ต้องกลัวครับ โอเค แล้วสอน ถามว่านะฮะพอโหลดแล้ว คลิป คลิปหรือเพลงไปอยู่ไหนนะ ถ้าคลิปหรือเพลง นะครับจะอยู่ ในแกลเลอรี่นะฮะ แกลเลอรี่ คลิปอยู่นี่ครับวิดีโอ อยู่ในแกลเลอรี่นะฮะ ส่วนเป็นไฟล์ครับไฟล์ไฟล์อยู่ ตอนแรกมันจะอยู่ในเครื่องครับ ตัวเครื่องเลื่อนลงมาครับ อยู่ เอ็ม พี สาม ครับ ถ้าไฟล์เพลงครับ เอ็ม พี สาม อ่า เอ็ม พี สาม อ่า นี่เพลง เพลงโบกครับ โอเค แต่ถ้าเป็นคลิปน่าจะ อ่า รู้สึกว่าจะอยู่ในวิดีโออยู่ไหน วิดีโออยู่ไหน อ่า นี่ คลิปอยู่ในวิดีโอครับ คลิปอยู่ในวิดีโอ นะ โอเค ผมก็ขอจบการ สอนนะครับ วิธีการ Download คลิปจาก YouTube นะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ